สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เอา Caterpillar สามหนึ่งสาม D ทู GC หาหนูน้องหาหนู หาหนูตอนเย็น เอาคันนี้ได้ไปสามตัวแล้ว ดูอีกคันครับ อ่ะจะได้ไหม ลงแหครับปลาเยอะมากตรงนี้ ทีมงานมงคลฟาร์มจัดให้ ใส่ล่ะ ตัวนี้หมื่นสองพันชั่วโมงนะครับ เออ อ่าเดินไปแล้วน้อง กลับที่พัก โอ้ นี่ร้อยแรงม้านะครับสิบสามตันครึ่ง ทีมงานมงคลฟาร์มไม่ได้เจอนานแล้ว นี่มาขุดบ่อ ประมาณแสนคิวครับ อ่ะเดินที่พักกับที่พัก ใบแท็กเขานี่ เจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ โอ้เกือบเกือบก็เท่าสองร้อยนะ แพ็คคู่ครับที่จริงมีสามคันนะ อ่ะ ตามกันไป ศูนย์จุดหกห้า ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี เครื่องยนต์ Cat C สี่จุดสี่ ร้อยแรงม้า กลับที่พักครับ รีวิวไม่ทันวันนี้ หรือว่ารีวิวตอนเดินกลับบ้านครับหรือว่าเดินหาที่พักกลับที่พัก เช้าลุยกันต่อ โอ้คันแรกนี่หมื่นสองพันชั่วโมงนี่ ยังรอกิ๊กอยู่ครับ โอ้ โอ้ เจอทางชันครับ สามหนึ่งสาม D ทู GC ปฏิโท ได้หนูสามตัวครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ใหญ่ครับเมื่อกี้ใหญ่ นี่ครับทีมงานมงคลฟาร์มเป็นทีมใหญ่นะ รถขุดสามคันครับแต่ว่าอีกคันไป ทำทางอยู่ รถดำบินยี่สิบเลย จะมีแคมป์พักอาบน้ำตรงนี้แหละครับโอ้ลูกทุ่งสบายมาก ทำกับข้าวกับปลา นี่ครับจอดแล้ว โอ้ เป็นครอบครัวใหญ่เลย นนครับ จอดแล้ว สุดยอดครับมงคลฟาร์มจัดให้ ใช้ CAT สามหนึ่งสาม D ทู GC สามคัน ป๋าพงครับเจ็ดสิบสามปีครับควบคุมงานควบควบคุมงาน สุดยอดครับ นี่แกเหนื่อยวันนี้ อ๋อ เอาต่อ <laughs> ไปละ ทีมงานเสียยงครับอ่าฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ